สวัสดีครับ ผมลุงคงลูกบ้านโนน วันนี้ผมอยู่ที่อำเภอ นาสารจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ วันนี้ผมขอแนะนำสถานที่แห่งหนึ่งคือสำนักสงฆ์ถ้ำพระ แต่ก่อนที่เราจะไปกัน ผมขอพาท่านผู้ชมไปดูสถานที่ท่องเที่ยวในตัวอำเภอ นาสารก่อนนะครับ ถ้าไม่มาคงเสียดายแย่เลย คลองฉวาง เล่ากันว่าในอดีตคลองแห่งนี้ เป็นเส้นทางค้าขายขนส่งข้าวยางพาราและของป่า ส่วนชาวบ้านก็อาศัยหาปลาในแหล่งน้ำเพื่อเป็นอาหารเลี้ยงชีพ ปัจจุบันพื้นที่แห่งนี้กลายเป็นพื้นที่สาธารณะ คลองฉวางมีความยาวมากกว่า ห้าสิบ กิโลเมตร บริเวณภูเขาเป็นที่ตั้งของวัดนาสาร ซึ่งมีเจ้าแม่กวนอิมประดิษฐานอยู่ เจ้าแม่กวนอิมสูงกว่า สิบสอง เมตร ขณะนี้เราได้เดินทางมาถึงสำนักสงฆ์ถ้ำพระเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำนักสงฆ์ถ้ำพระตั้งอยู่ภายในชุมชนท่องเที่ยว บ้านหนองปลิง ตำบลหนองปราบ อำเภอ นาสาร บริเวณสำนักสงฆ์ดังกล่าว มีถ้ำขนาดกลาง ภายในประดิษฐานพระพุทธรูปโบราณสององค์ สร้างจากศิลาแลงทาสีทองทั้งองค์ ชาวบ้านเรียกว่าหลวงพ่อภัทรและหลวงพ่อเพชร นอกจากนี้ถ้ำพระยังเป็นแหล่งโบราณคดี ภายในถ้ำพบหลักฐานสมัยก่อนประวัติศาสตร์ได้แก่กระดูกสัตว์ดึกดำบรรพ์ พระพุทธรูปศิลาทรายแดงหลายพระองค์ พบพระพิมพ์หลายรูปด้วยกัน นอกจากนี้ยังพบพระพิมพ์ที่จารึกภาษาสันสกฤต ด้วยอักษรเทวนาสี คุณทุกท่านที่ติดตามชมจนจบคลิป ก่อนจากกันวันนี้ขออวยพรให้ท่านผู้ชมทุกท่าน มีสุขภาพที่แข็งแรง การงานก้าวหน้า เจริญรุ่งเรือง ร่ำรวยเงินทอง โปรดคอยติดตามคลิปต่อไปของลุงคงด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ